พระเจ้าเราเข้ามาเรียกร้อง ปัจจัยในชีวิตของเรา เราไม่ได้เข้ามาเรียกร้องแบบเด็กก้าวร้าว แต่เราเรียกร้องเหมือนกับนำรักร้องหาพ่อและแม่ พระองค์รู้จักเราจริงๆ พระองค์รอจนกว่าเราจะพร้อมที่จะรับ รอจนกว่าเราจะเข้าใจที่จะรับ พระองค์เจ้าข้าทุกคนที่ฟังเสียงลูกอยู่ทั่วโลกตอนนี้ ทุกคนที่กำลังหลับตาและยกมือขึ้นตอนนี้ ขอพระองค์จดชื่อของเขาและครอบครัวของเขา คนในโลกวิ่งเต้น ปากกัดตีนถีบดิ้นรน แล้วก็ได้มาได้แค่เพียงความว่างเปล่า แต่เรารักพระองค์ไปวันๆ แต่เราจะไม่ขาดสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องมี คนที่ขาดรถจะได้รถ คนที่ไม่มีที่อยู่จะได้มีบ้านของตัวเอง คนที่ไม่มีคู่ครองจะไม่นอนหนาวคนเดียว คนที่อยากมีลูก เหมือนพี่เซฟก็จะ ตั้งครรภ์ได้ <laughs> พระองค์เจ้าข้าลูกอวยพร ทุกคนที่นี่ ปีนี้ทุกสิ่งที่เขาหยิบจับจะจำเริญ จะทวีคูณ หากพระองค์ทำกับผู้ชายคนนี้ได้พระองค์ก็ทำกับใครก็ได้ คนคนนี้คือเคยชั่วแบบตัวเอแบบโสมม ถ้าพระองค์รักลูกได้พระองค์ก็รักใครๆก็ได้ และขอพระพรของพระองค์เทลงมา ผ่านคลื่นเสียงของข้า โดยวิญญาณบริสุทธิ์ณบัดนี้ในโลกฝ่ายวิญญาณท่านได้รับแล้ว ในโลกฝ่ายวิญญาณพระเจ้าบัญชาพระพรจากสวรรค์แล้ว กำลังลำเลียงมาสู่ชีวิตของท่านแล้ว คนที่ท่านอธิษฐานเผื่อที่เขายังไม่รอดเขาจะมาเชื่อพระเจ้าแบบง่ายๆอย่างอัศจรรย์ ลูกท่านที่ติดยาเสพติดจะเลิกยาได้อย่างอัศจรรย์ ในนามเยซู อาเมนเราปรบมือตัวเองดังๆ